สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ ข้อมูลนะคะ หอยเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เราให้อาหารหอยนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ แล้วก็ลด ระดับน้ำลงเนาะ นี่มันก็ อันนี้ระดับน้ำนี่ไม่เยอะนะคะ หอยเล็กก็ใส่ดิน นี่เป็นบ่อที่เราทดสอบดินนะคะ นี่นะคะ เราก็ให้อาหารปลาดุกลงไปนะคะ ให้เขา เนาะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเกาะนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมานี่นะคะ ให้แบบนี้เลยนะคะ ให้เป็นเม็ด ก็แล้วแต่นะคะ บางคนก็ ถ้าบางคนแบบ ไปโขลกหรือว่าไปบดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ อันนี้เราก็จะให้เป็นเม็ดลอยนะคะ ถ้ามันเหลือนะคะ เราก็เนี่ยบีบบีบบีบลง ให้เขาอย่างนี้เนาะ ให้ตัวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกหอยเชอรี่ ฟักจากไข่นะทุกคน วันที่ 24 ธันวาเนี้ย อีก 2 วันก็จะครบเดือนนะ เนี่ยนะคะ ลูกหอย 1 เดือนนะคะ ทุกคน ลูกหอย 1 เดือนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ก็มันอากาศหนาวนะคะ ทุกคนเขา เหมือนกับจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่นะคะ ปกติเขาต้องเกาะแบบ โหเกาะแบบเกาะที่อาหารแบบอลังอะ่ะ ดูนะคะดูนะคะ แต่วันนี้เขาแบบไม่ค่อยเกาะเลยเนาะ ก็จะมีเกาะบ้างนะ นี่นะคะ นี่เห็นไหม เขาก็จะเกาะนะคะ เห็นไหมตัวไหนกินได้เขาก็จะโตนะคะ ตัวไหนที่แบบ แย่งเพื่อนกินไม่ได้ก็จะตัวเล็กเห็นไหมคะ ก็มันก็ เนาะตามธรรมชาตินะคะ ต้องมีตัวโต เดี๋ยวเราจะเลี้ยงไปแล้วก็เราต้องคัดนะคะ แยกตัวโตออกจากเพื่อนเนาะ เดี๋ยวให้อันนี้เขาก็ยังอยู่ในระดับเดียวกันอยู่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เพิ่มบ่อปูน วันนี้นะคะทำบ่อปูน สำเร็จไป2บ่อ ก็คือทำเขาเรียกว่าบ่ออะไร บ่อกลมอะค่ะ คือมันเป็นบ่อเดิมที่ใช้ปลูกมะนาว ก็เลยเอา มะนาวมันตายแล้วก็เลยเอามะนาวออกเนาะ แล้วก็ใส่ดินลงไปนะคะ โดย ไม่ทำพื้นเนาะ เอาพื้นดินไปเลยนะ แล้วเราทำแบบตอนนี้เอาใส่น้ำไปแล้ว แล้วก็ดินไว้แล้ว พรุ่งนี้รอดูว่าน้ำมันจะลดไหม นะคะ โดยที่ไม่ต้อง ทำปูนพื้นปูนด้านล่าง โอ้โห ทุกคนสวยจัง เห็นไหมคะ เห็นไหม เขากำลังขยับเข้าหาอาหารนะคะ นี่นะคะทุกคน เพื่อนๆท่านไหนที่แบบว่าสอบถามว่าอาหารนะคะ อาหารปลาดุกเม็ดเนี่ยสามารถให้ทั้งตัวโตแล้วก็ตัวเล็กได้นะ แต่ว่าตัวโตก็หาเศษผักให้ละกัน แต่ตัวเล็กอ่ะเราจะขุนหน่อยเนาะ ให้เขาโตเร็วๆ นี่ดูนี่นี่นี่แบบ โอ้ทุกคน ดูตัวนั้นน่ะแบบ ดูแบบ ว้าย มันตัวโตกว่าเพื่อนเนาะ แล้วเขาก็จะกินแบบ โอ้ย นี่นะคะ มันก็อาจจะมีตายบ้างนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวเล็กเนาะ เราก็ไม่เจอ แต่ตัวโตมีนะคะ ตัวโตตายเพราะว่ามันหนาว เราต้องลดระดับน้ำให้เขานะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไป นี่วันนี้ดูคลิปนะคะ ฟาร์มหอยที่เกาหลีเนาะ โอ้โห เขาใส่ดินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำแบบใส่ดินนะคะ เพราะว่าดินก็คือทำให้เขาโตไวเนาะ นี่ โอ้โห สวยจังค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆให้ฟังเนาะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ